โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านก้อหนองได้รับงบประมาณ ในปีพ.ศ. 2544 ตั้งอยู่ที่บ้านก้อหนอง หมู่ที่ 2 ตำบลก้อ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ปัจจุบันในหมู่บ้านก้อหนอง มีครัวเรือนจำนวนทั้งสิ้น 118 ครัวเรือน มีประชากร 418 คน ซึ่งประกอบด้วยประชากรเพศชายจำนวน 206 คน ประชากรเพศหญิงจำนวน 212 คน รวมประชากรทั้งหมด 418 คน ครัวเรือนเป้าหมายของโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ปัจจุบันมีจำนวนทั้งสิ้น 38 ครัวเรือน โดยมีนายเสาคำแสนปิง ผู้ใหญ่บ้านบ้านก้อหนอง เป็นประธานกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านก้อหนอง ตัวชี้วัดที่ 1 ผลการประเมินศักยภาพกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านก้อหนอง มีผลการประเมินศักยภาพกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล ผ่านตัวชี้วัดจำนวนทั้งสิ้น 18 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 2 ลูกหนี้ไม่มีหนี้เสียค้างชำระ คณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านก้อหนอง มีการจัดทำบัญชีคุมลูกหนี้ที่ยืมเงินของโครงการ อีกทั้งยังมีการแบ่งการทำงานในการติดตาม การตรวจสอบ ครัวเรือนเป้าหมายที่ยืมเงินโครงการอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ลูกหนี้นำเงินมาชำระตรงตามเวลาที่กำหนด และไม่มีลูกหนี้ค้างชำระตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไป ตัวชี้วัดที่ 3 ร้อยละของกลุ่มเป้าหมายตามโครงการ มีการออมเพิ่มขึ้น คณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านก้อหนอง มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้สมาชิกของโครงการ สมัครเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของหมู่บ้าน เพื่อเป็นการส่งเสริมการออมทำให้สมาชิกของโครงการ มีการออมเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละ 51 ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของกลุ่มเป้าหมายประชาชนเข้าถึงแหล่งทุน สมัครเป็นสมาชิกกองทุนในชุมชน คณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านก้อหนอง ได้มีการประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายประชาชนเข้าถึงแหล่งทุน สมัครเป็นสมาชิกกองทุนในชุมชน เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง กองทุนการออมแห่งชาติ มากกว่าร้อยละ 51 เป็นการสร้างให้สมาชิกมีวินัยในการออม และมีเงินสำรองไว้ใช้ในยามจำเป็น ตัวชี้วัดที่ 5 มีการปรับปรุงบัญชีทะเบียนครัวเรือนเป้าหมายทุกปี คณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านก้อหนอง มีการดำเนินการปรับปรุงบัญชีทะเบียนครัวเรือนเป้าหมาย ให้เป็นปัจจุบันทุกๆปี โดยการใช้ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ประกอบในการปรับปรุงบัญชีทะเบียนครัวเรือนเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 6 ผู้ที่ได้รับเงินยืมทุกราย มีชื่ออยู่ในบัญชีทะเบียนครัวเรือนเป้าหมาย โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านก้อหนอง มีการดำเนินงานดังนี้ 1. ผู้ที่ได้รับเงินยืมทุกราย มีชื่ออยู่ในบัญชีครัวเรือนเป้าหมาย100%2. มีการหมุนเวียนของครัวเรือนเป้าหมายที่ได้รับเงินยืม เพื่อให้ได้รับเงินยืมครบถ้วนทุกครัวเรือน 3. ครัวเรือนเป้าหมายที่ได้รับเงินยืม จะมีการพิจารณาจากครัวเรือนที่มีรายได้น้อย ตามเกณฑ์จปฐ.ตัวชี้วัดที่ 7 คณะกรรมการและสมาชิก มีส่วนร่วมในกิจกรรมของกลุ่มกองทุน คณะกรรมการและสมาชิกของโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านก้อหนอง มีส่วนร่วมในกิจกรรมของกลุ่มกองทุนต่างๆ เช่น การร่วมกันให้ข้อมูลในการติดตามการดำเนินงานของโครงการ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ การสมทบเงินเข้ากองทุน การติดตามการประกอบอาชีพของครัวเรือนที่ยืมเงินโครงการ การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการและสมาชิก ในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านเป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 8 กองทุนมีเยาวชนคนรุ่นใหม่ เข้ามามีส่วนร่วมเป็นคณะกรรมการ โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านก้อหนอง มีคนรุ่นใหม่ ที่เข้ามามีส่วนร่วมเป็นคณะกรรมการของโครงการ ได้แก่ นายวิริยุทธมาลา ตำแหน่งกรรมการ ตัวชี้วัดที่ 9 คณะกรรมการกองทุนเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมของชุมชน คณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านก้อหนอง ได้ร่วมเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมทั้งในระดับหมู่บ้านและในตำบล อาทิเช่น การทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่าในพื้นที่ตำบลก้อ การถวายเทียนพรรษาให้กับวัดในชุมชน การถวายผ้าป่าสามัคคี การทำบุญใจบ้าน หมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ ตัวชี้วัดที่ 10 คณะกรรมการกองทุน เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง คณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านก้อหนอง ได้ร่วมเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้คนในชุมชนได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต สร้างอาชีพ สร้างรายได้ แก่ครัวเรือนในชุมชน เช่นการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว การมอบเมล็ดพันธุ์และกล้าพันธุ์ผักให้กับคนในชุมชน เป็นต้น